อันนี้ก็เข้าสู่ บ้าน ดอนไหโศก หรือบ้านหนองเตา เพิ่นก็ปลูกอ้อยกัน ต่างทางปลูกอ้อย ด้านนี้มันก็กำลังไถหน้าไว้ คลิปนี้ก็เบิ่งเส้นทางยาวๆ เริ่มต้นจากบ้านสามพร้าว มาผ่านบ้าน หน้าอุดม ก็เข้าอันนี้ก็เข้ามาถึงบ้านดอนไหโศก หรือบ้านหนองเตาแหละครับ ดอนไหโศก ตำบล ดอนไหโศกอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี บ้านเพิ่นก่อนที่เข้าหมู่บ้านกับป่ามีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ครับ ต้นยูคาก็มีต้นยูคาก็หลาย บ้านดอนหายโศก หมู่ที่ 8 ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี อันนี้ก็ภายในหมู่บ้านของเพิ่นครับ คือบ้าน อันนี้เป็นโรงเรียน บ้านหนองเตาดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับ โอ้ นั่นเจอได้พ่อพระเอกแล้ว พระเอกเตือนพระเอก อันนี้ก็ภายในหมู่บ้านคนนะครับ โรงเรียนของเพิ่นก็มีต้นคูนครับ ต้นคูน ต้นดอกคูนเดี๋ยวนี้มันเศร้าเหลืองแล้ว โรงเรียน บ้านดอนหายโศก บ้านเพิ่นก็เป็นบ้านใหญ่อยู่ครับเป็นตำบล อันนี้ พระเอก โอ้เจ้าพ่อพระเอกแล้วเอาพระเอกบรรยายให้เด้อ มันเป็นตำบลบ่ ตำบลดอนหายโศกคนบ่ ตำบลดอนหายโศกบ่ โอ้นี่พระเอกเด้อครับผู้สาวสนใจก็ ติดต่อได้พระเอก3 คน 4 คน โอ้ขับรถเก่งด้วยวะ บ้านดอนหายโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี บ้านใหญ่ครับบ้านเพิ่นเป็นตำบล ตำบลดอนหายโศก ออกจาก บ้านดอนหายโศก ก็จะเข้าไป บ้านหนองค้อ มื้อนี้พาเที่ยวหมู่บ้านกันครับ เพิ่นก็กำลังไถนากันอยู่ ด้านนี้เพิ่นก็ไถแล้ว น้ำเต็มอยู่ครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ หน้าเพิ่น นี่เพิ่นก็ได้กล้าแล้ว ก็สิเข้าไป บ้านหนองค้อ ไปบ้านหนองค้อได้บ่ครับ ไปบ้านหนองค้อ ฮะ เออไปได้บ่เนี่ย ถามเส้นทางเพิ่นครับ ออกดอนหายโศกกับมุ่งหน้าเข้าสู่ บ้านหนองค้อเด้อ พาเที่ยวหมู่บ้านกัน ชมวิวข้างทางไปเรื่อย โอ้หน้าเพิ่น คือจังสิเป็นดินทรายล่ะขาวๆ เพิ่นก็ไถหุดไปหมดแล้ว เตรียมที่ ลงดำนาแล้ววันนี้ มันก็เข้าสู่หน้าฝนแล้ว ชมบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยครับ แบบสบายสบาย เบิ่งทงไฮ่ทงนาไป